กี่ตัววะเนี่ย
Every night brings a dream, but the day relentless.
หนึ่ง สอง
โอ้ เปิดเพลงโคตรบิว ปกติเนี่ย คนรีบมักจะไม่ได้ใช่ไหมชีต
ใช่ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่รีบนะฮะ เราไม่รีบนะฮะ กี่วิวะ
ไม่รีบเลย
ไม่รีบเลย อีก20วิโอ้ my god มาแล้วครับ
เฮ้ย
มาแล้วโอ้โห
เฮ้ย
ก่อนอื่นเนี่ย เราขอขายของก่อน แต่นี่เรามี standee <laughs> Kamilla Charm อยู่นะฮะ มันจะเป็นคอนเซปต์แมวนางกวักเพื่อให้คุณอ่ะดวงดีในการเปิดกาชานะฮะ
บา
เอาไป อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยชีต
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โง่
โอ้
ชิบหายเหี้ยคลิปโง่ไหวพังเลย
จริง
เอ้า
เฮ้ยโอ้
โอ้ยโต
โห เกินไปไหมโอ้แมวนางกวักแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงแมวนางกวักศักดิ์สิทธิ์จริงโอ้ my god โอ้ my god
เสียดาวขายดาวขายดาวขาย ขายเมื่อไหร่ดีเขาขายราคาเท่าไหร่ดีเข้าคุณคามิล่า
แม่กู 2 3 4 5 6 7โอ้ สำหรับ standee Kamilla Lich นะครับกติกาเพียงง่ายแสนง่ายนะครับ donate มา199 บาทรับ standee 8 เซนของ Kamilla ไปเลยครับอันนี้รวมส่งลงทะเบียนแล้วนะครับใคร donate มาได้ชัวร์ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ขารา